ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนวัดหรังแคบ โรงเรียนวัดหรังแคบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลดอนทราย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน โดยมีนางสราลีแก้วพิจิตรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน รายงานผลการบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นที่ หนึ่ง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ให้เห็นถึงแนวคิด และวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา หนึ่ง นโยบายการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนวัดหรังแคบได้กำหนดวิสัยทัศน์และแผนกลยุทธ์เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการสร้างโมเดลนวัตกรรมการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เรียกว่า Scale Up Model อีกทั้งโรงเรียนได้กำหนดแผนปฏิบัติการ โดยใช้วงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ มีโครงการและกิจกรรมที่พัฒนาส่งเสริมทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ตามนโยบายของโรงเรียนอย่างชัดเจน เช่นกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประถมนิเทศสำหรับนักเรียนใหม่ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เป็นต้น โดยโรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายหน้าที่ครูประจำชั้นในแต่ละปีการศึกษา เพื่อให้มีการขับเคลื่อนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยการทำงานเป็นทีม และมีทีมประสานงานที่ทำให้สามารถดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้กับครูประจำชั้น เพื่อศึกษาแนวระเบียบปฏิบัติของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ถูกนำมาใช้อย่างเหมาะสม ซึ่งโรงเรียนจัดทำคู่มือนักเรียนเป็นปัจจุบันทุกปี สอง แนวทางรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา สะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนใช้ เอส ดี คิว ในการวิเคราะห์สภาพปัญหา ศึกษาบริบทของสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งปัจจัยภายนอก ภายใน และการเก็บรวบรวมข้อมูลรอบด้าน และนำนโยบายของสพท.เรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาขับเคลื่อนครบ ห้า ขั้นตอน มาเพื่อใช้แก้ปัญหาและพัฒนานักเรียน นอกจากนี้ยังได้ปฏิบัติตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง เช่นนโยบายโรงเรียนคุณธรรม สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นต้น ซึ่งโรงเรียนมีแนวทางการดำเนินงานที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน โดยการทำ สวอต เพื่อให้ทราบถึงจุดแข็ง จุดอ่อน ปัญหา และโอกาส ซึ่งใช้การมีส่วนร่วมและระดมความคิดจากผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศิษย์เก่า ตลอดจนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ทำให้ทราบถึงแนวทางการพัฒนาให้ดีขึ้น โดยใช้กระบวนการวงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ เป็นหลักในการทำงาน สาม ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีสารสนเทศด้านข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน และมีการคัดกรองนักเรียนอย่างเป็นระบบโดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาส่งเสริมทักษะชีวิต การป้องกันและช่วยเหลือนักเรียน โดยโรงเรียนมีสารสนเทศผลการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนทุกคนได้รับการดูแล เช่น บันทึกการประชุมผู้ปกครองนักเรียน บันทึกการโฮมรูม บันทึกพฤติกรรมและการส่งต่อ เป็นต้น และมีการรายงานผลการเยี่ยมบ้าน หรืออัปเดตข้อมูลนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ เช่น Facebook ไลน์ เพจของโรงเรียน เพื่อให้ข้อมูลที่ได้เป็นปัจจุบัน จากนั้นโรงเรียนได้นำข้อมูลสถิติสารสนเทศดังกล่าว มาใช้พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการประชุมสรุปผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นปีการศึกษา มีการประเมินผลความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และนำผลประเมินมาพัฒนาสร้างสรรค์กิจกรรม โครงการนวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ ส่งผลให้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบ ห้า ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบ โดยครูประจำชั้นจะเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลจากการสังเกตพฤติกรรม การสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้อง การเยี่ยมบ้าน การสำรวจความสนใจด้านอาชีพ ศึกษาข้อมูลจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระเบียนสะสม แบบบันทึกสุขภาพ หรืออื่นๆ แล้วใช้ เอส ดี คิว คัดกรองนักเรียน มาแยกนักเรียนตามเกณฑ์เป็น สาม กลุ่ม กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มปัญหา จากนั้นนำข้อมูลการแยกนักเรียนเป็นกลุ่ม โดยในส่วนของนักเรียนที่เป็นกลุ่มปกติ โรงเรียนจะจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของนักเรียนผ่านโครงการ กิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนานักเรียนต่อไป ในส่วนการป้องกันช่วยเหลือและแก้ปัญหา ครูให้คำปรึกษาเบื้องต้นแก่นักเรียน โดยประสานกับผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดกิจกรรมในการแก้ปัญหา ในส่วนกลุ่มมีปัญหานั้น โรงเรียนมีการนำข้อมูลของนักเรียนมาพิจารณาร่วมกัน และบันทึกข้อมูลในแบบบันทึกการแก้ปัญหา เพื่อดูพัฒนาการของนักเรียน ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นมากน้อยเพียงใด สำหรับนักเรียนที่ใช้เวลานานพอสมควรแต่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง จำเป็นต้องส่งต่อไปยังเครือข่ายความร่วมมือในการแก้ปัญหา แต่ในช่วงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่มีนักเรียนกลุ่มมีปัญหาที่ต้องส่งต่อ สอง การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อให้รู้จักนักเรียนมากขึ้น โดยเก็บข้อมูลจากการตรวจสอบการเข้าแถวในตอนเช้าของนักเรียนทุกวัน ตรวจสอบการเข้าเรียน สอบถามหรือสัมภาษณ์นักเรียน การเยี่ยมบ้าน การประชุมผู้ปกครอง การให้คำปรึกษานักเรียน เช่นหากนักเรียนมาสาย ไม่เข้าเรียน หรือมีปัญหาจะได้ดำเนินการช่วยเหลือได้ทันเวลา จากนั้นคัดกรองนักเรียนเป็น สี่ กลุ่ม คือกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ โดยคัดกรองจากแบบประเมิน แล้วนำนักเรียนมาจัดกลุ่มจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนานักเรียน เช่นการสอนเสริม ค่ายวิชาการ ค่ายปรับพฤติกรรม ส่งเสริมด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะ บริการให้คำปรึกษานักเรียนเป็นต้น มีการร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน โดยวิเคราะห์บริบททุกด้านของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาส่งเสริมป้องกัน และแก้ไขปัญหาแต่ละกลุ่มตามบริบท บันทึกปัญหาที่เกิดจากความเสี่ยง และปัญหาเป็นรายบุคคล รายกลุ่ม มีการจัดทำแบบส่งต่อที่มีข้อมูลความต่อเนื่อง เพื่อดำเนินการตามกระบวนการในปีการศึกษาถัดไป โดยการปรับพฤติกรรม การวางแผน การจัดกิจกรรม หรือโครงการให้อยู่ในหลักของการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล รู้จักสภาพและปัญหา รู้แนวทางวิธีการช่วยเหลือป้องกันและแก้ไข รู้ระบบขั้นตอนการดำเนินงาน เงื่อนไขคุณธรรม ครูต้องมีความรักความเมตตาต่อศิษย์ ทำงานเป็นระบบ เคารพกติกา มีวาจาไพเราะ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีในการรายงานผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียนโดยใช้ระบบออนไลน์ Facebook ไลน์ จัดทำโดยคณะทำงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน สาม การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ครูและบุคลากรดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิต โดยตระหนักเห็นถึงความสำคัญและการช่วยเหลือนักเรียน เข้าใจในธรรมชาติของนักเรียน ใส่ใจ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดูแลรักษาช่วยเหลือนักเรียน ฝึกให้นักเรียนมุ่งมั่น ตั้งใจ รู้จักปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของนักเรียน มีวินัยความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม โดยโรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาส่งเสริมทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน เช่น โครงการปฐมนิเทศสำหรับนักเรียนใหม่ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และการคัดกรอง กิจกรรมการแข่งขันกีฬาและรณรงค์ป้องกันยาเสพติดของนักเรียนทุกคนในแต่ละภาคเรียน กิจกรรมสภานักเรียน ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนารอบด้าน พร้อมกันนี้โรงเรียนได้นำสื่อนวัตกรรมทางการศึกษามาคัดกรองนักเรียน โดยครูประจำชั้นและนักเรียนร่วมกันคัดกรองข้อมูล นำผลการคัดกรองมาช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ ปรับปรุงบุคลิกภาพของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักและเข้าใจถึงความสามารถความถนัดของตนเองมากขึ้น เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเลือกศึกษาต่อและประกอบอาชีพในอนาคตได้เหมาะสมกับตนเอง สี่ การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนเพื่อให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ เมื่อทางโรงเรียนทราบข้อมูลความเสี่ยงและความไม่ปลอดภัยต่อตัวนักเรียนแต่ละคนจากขั้นตอนการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และจากการคัดกรองนักเรียน โรงเรียนจึงใช้วิธีการที่เหมาะสมตามสภาพความเสี่ยงของนักเรียนแต่ละคน เพื่อเป็นการคุ้มครองนักเรียน ส่วนใหญ่โรงเรียนจะเน้นการสร้างจิตสำนึกและความตระหนักให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียน เช่น นักเรียนที่มีความเสี่ยงเรื่องเพศจากการเข้าถึงสื่อออนไลน์ ครูประจำชั้นจะต้องประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อกำจัดการเข้าถึงสื่อเหล่านั้น โรงเรียนที่มีปัญหาการถูกทำร้ายจากพ่อแม่ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทางโรงเรียนจะติดต่อไปยังผู้ปกครองลำดับถัดไป อาจจะเป็นปู่ย่าหรือตายาย เพื่อเข้ามารับฟังปัญหาและร่วมกันแก้ไข หรือมีการแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้รับทราบและเข้าร่วมในการคุ้มครองนักเรียนคนดังกล่าว นักเรียนที่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ โรงเรียนมีการดำเนินจัดหาทุนการศึกษา เพื่อเป็นการคุ้มครองสภาพจิตใจของนักเรียน ให้สามารถมาเรียนและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ เป็นต้น ประเด็นที่ สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน หนึ่ง ข้อมูลภาคีเครือข่ายและวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งเป็นจุดแข็งของโรงเรียน โดยโรงเรียนมีภาคีเครือข่ายได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครองประจำชั้นเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจันนา เทศบาลตำบลดอนทราย และวัดหลังแคบ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียน ระดับชั้น เพื่อช่วยประสานงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่จัดให้กับนักเรียน โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดูแลส่งเสริมกิจกรรมต่างๆอย่างสม่ำเสมอ เช่น การให้ทุนการศึกษา การมอบเงินและของรางวัลในการจัดกิจกรรมปีใหม่ กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมกีฬาสีสัมพันธ์ เป็นต้น อีกทั้งยังช่วยดูแลพฤติกรรมการคุ้มครองความปลอดภัยของนักเรียน เมื่อนักเรียนอยู่นอกสถานศึกษา หรืออื่นๆ ซึ่งโรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลดอนทรายอย่างต่อเนื่องทุกปี และได้รับการบริจาคเงินทุนการศึกษาจากงานฌาปนกิจศพวัดหลังแคบเป็นประจำ สอง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนร่วมกับสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับภาคีเครือข่าย ด้วยช่องทางและวิธีการที่เหมาะสม เช่น ประชุมร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครอง ติดต่อด้วยหนังสือราชการกับภาคีเครือข่ายที่เป็นหน่วยงาน อีกทั้งรายงานผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้กับภาคีเครือข่ายทราบถึงความสำเร็จในการดำเนินการแต่ละภาคีเข้ามาคอยสนับสนุนดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมประชุมวางแผน ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานประเมิน ชื่นชม ให้กำลังใจในการดำเนินงานความปลอดภัยในโรงเรียน จากที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่าโรงเรียนมีจุดแข็งในเรื่องการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งทำให้โรงเรียนมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นจากการทำงานร่วมกันของทุกฝ่าย ซึ่งในส่วนของความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการครบทุกขั้นตอน ประเด็นที่สี่ การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน หนึ่ง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนัก มีความรู้ความเข้าใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนพัฒนาทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียน ซึ่งคุณครูและบุคลากรของโรงเรียนวัดหลังแคบทุกคน ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เข้าใจการเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ซึ่งครูประจำชั้นมีส่วนสำคัญและจำเป็นมากต่อระบบดูแลนักเรียน เพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีความเข้าใจและใกล้ชิดนักเรียนมากที่สุด และโรงเรียนก็ได้กำหนดบทบาทหน้าที่ของครูประจำชั้นไว้อย่างชัดเจน โดยมอบหมายให้ศึกษาข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน กำกับดูแลพฤติกรรมของนักเรียน ควบคุมการเข้าแถวหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม รับฝากเงินออมทรัพย์ ติดตามผลการเรียน ติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรายงานพัฒนาการของนักเรียน และส่งต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหา เพื่อแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียนต่อไป นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถเพียงพอในการจัดโครงการหรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การอบรมผู้กำกับลูกเสือ การอบรมโครงการคุณธรรม การอบรมคัดกรองนักเรียนยากจน เป็นต้น และที่สำคัญที่สุด ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุ้มครองนักเรียน และดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน รวมถึงการทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียน สอง การนิเทศติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาในการดำเนินดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนการเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางโรงเรียนวัดหลังแคบได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนภายในสถานศึกษา โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โดยผู้อำนวยการสถานศึกษากำกับติดตามจากสาและให้คำแนะนำช่วยเหลือสนับสนุนร่วมกับคณะกรรมการฝ่ายบริหารที่ได้รับการแต่งตั้ง ซึ่งสามารถตรวจสอบร่องรอยการทำงานของครูประจำชั้นจากสมุดบันทึกสถิตินักเรียน สมุดบันทึกโฮมรูม แบบประเมินพฤติกรรม เอส ดี คิว และรายงานโครงการ เป็นต้น ซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการส่งเสริม สนับสนุน และได้รับขวัญกำลังใจจากการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง โดยการมอบเกียรติบัตร เชิดชูครูดีไม่มีอบายมุข ส่งเสริมให้ครูส่งผลงานครูดีเด่น และให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น สาม การประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยการนำผลการประเมินจากร่องรอยการทำงาน ข้อมูลปีที่ผ่านมา เช่น แบบรายงานประชุมผู้ปกครอง บันทึกการเข้าเรียน แบบรายงานการเยี่ยมบ้านและอื่นๆ เพื่อนำผลการประเมินไปพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาวิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพต่อไป ประเด็นที่ ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา หนึ่ง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัยทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนที่มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน ซึ่งการนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่านักเรียนกลุ่มเสี่ยงลดลง ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน นักเรียนสามารถศึกษาต่อได้ร้อยละหนึ่งร้อย โรงเรียนได้อำนวยความสะดวกในเรื่องสื่อ ปรับภูมิทัศน์เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนการสอน พัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถในการสอนเสริมเพื่อเตรียมสอบโอเน็ต ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีผลการสอบเป็นลำดับที่ดีขึ้นของเขตพื้นที่การศึกษา สอง นักเรียนมีความปลอดภัย ครอบคลุมทุกด้าน และสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองตามวัย โดยโรงเรียนมีการเฝ้าระวังและคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทุกด้าน เช่นการจัดระเบียบเข้าออกโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ครูเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อทราบความเป็นอยู่ เมื่อทราบข้อมูลแล้ว ในรายงานที่มีปัญหาก็ดำเนินการดูแลช่วยเหลือ เพื่อให้เบาลง เช่นจัดหาทุนการศึกษา การให้คำปรึกษา เป็นต้น สาม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลต่อประสิทธิภาพของสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น โรงเรียนได้จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้มแข็ง โดยจัดระบบคัดกรองนักเรียนเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนา ป้องกันและแก้ไขให้กับนักเรียนแต่ละกลุ่ม นอกจากนั้นยังมีการติดตามเฝ้าระวังพฤติกรรมนักเรียนโดยครูประจำชั้นทุกคน จะมีการติดต่อสื่อสารและประสานข้อมูลผ่านไลน์กลุ่มผู้ปกครอง หากพบว่ามีนักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ครูประจำชั้นจะรีบดำเนินการแจ้งผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาต่อไป นอกเหนือจากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบที่กล่าวมาข้างต้นนั้น โรงเรียนยังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน และพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีทัศนียภาพสวยงาม ปรับปรุงพื้นที่มุมอับลับสายตา และติดกล้องวงจรปิด เพื่อป้องกันพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน ให้โรงเรียนเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของนักเรียน มีบรรยากาศที่อบอุ่น เหมาะแก่การเรียนรู้ สถานศึกษาเป็นสถานที่ที่นักเรียนมีความใกล้ชิดมากที่สุด และต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของนักเรียนเป็นหลัก เพื่อให้อยู่ในสภาพแวดล้อมทางการศึกษาที่มีความปลอดภัย จัดการศึกษาครอบคลุม ความรู้ ทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งทักษะชีวิตที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ ตรงตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรแกนกลาง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คือ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม และพัฒนาให้ผู้เรียนมีความพร้อมอย่างเป็นองค์รวม โดยการเสริมสร้างคุณภาพชีวิต แก้วิกฤตสังคม ส่งเสริมความประพฤติให้เหมาะสม มีความรับผิดชอบและปลอดภัย โรงเรียนวัดหลังแคบ ได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการบูรณาการจัดการเรียนการสอนด้วยนโยบาย ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยกำหนดในวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดหลังแคบ เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพชั้นนำ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ พร้อมในวิถีชีวิตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานความพอเพียง และได้ขับเคลื่อนด้วยแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำ